บอกเขา
73 63กับ79 3คู่
โอ้ไปบอกเขาเหรอครับ
ให้วิ่ง7
โอ้
วิ่ง7 ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ปู่หั่น
ร้านคือเก่าน่ะข้อประกันคือเก่าน่ะ
เออโถ73
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
เข้า73อยู่ปู่
เข้าอยู่ครับเลขปู่
นี่ก็ 0 03
7 งวดนี้เหรอครับปู่
ล่าง แล้วก็09นี่แค่นั้น มันมา3 9
อืม
เก้ามาตัวเดียว
ครับ
มันก็8 0 8 0 8 4บน
80 84บน
ค่ะปู่
03นี่30นี่คือล่างเหรอครับปู่
ล่าง
ต่องวดบ่ปู่หรือจั่งใด
09 ต้องวัดไปเลย
โอ้ไม่ต้องรอนานนะปู่เนาะ
โอ้ วิ่งตัวไหนปู่ล้านเปอร์เซ็นต์
3 9กับ0เนี่ยล่างมี2 3เอาใส่กันรวด มี0 3มาหันมัน7 3นี่
ค่ะ73ออก73 37 บ่ออก
มันออก 7 3 มันออก
ออก 37
37ค่ะปู่
37นั่นละ วันนี้มันก็ที่03
03
9 9 3
93
ล่าง
03 93ล่าง
มานี้ แล้วบนมันที่มี78 70
78 70 บน
นี่ละบน
อืม
พวก7มาตัวเดียว9ก็มาตัวเดียว
ครับ
มันที่มี78 70
ครับตอนนี้ปู่ก็คำนวณอยู่นะครับเนาะเป็นสูตรคำนวณ นะครับผม
ปู่เลขล็อก
อืม
3ก็คือ30
มันมีในล็อกมันบ่ปู่เนี่ย
ขึ้นบอกนี่ มัน 6มา
งวดที่แล้วบอกญาติโยมไป3773เหรอครับปู่
37 36
โอ้ รอบนี้ต่องวดเลยเนาะ
กันเลยปู่
มันก็ไปเลยออกไปที่มันออกตัวกลับ
อืม
นี่ก็กัน6มาเห็นมา6 0 68จัง เรียก
ก็คือว่าถ้าเลขออกนี่ปุ๊บเราสามารถต่องวดได้เลยใช่ไหมครับปู่
ต่อรถ ต่อแต่เมื่อวาน
โอ้ต่อตั้งแต่เมื่อวาน
มันออก
โอ้หมกเก่งไว้แต่หมู่บ้านเลยติปู่
ปั๊บก็แม่นรถ
โอ
วิ่ง
พอแต่
้
ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวใดก่อค่ะ
หมวกมา
วิ่งตัวใดปู่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์
3
วิ่งสาม
วิ่ง3นะครับ
ออกใส่รถ03 30กับ39 93เพราะ3มันมาสองตัว
สามมาสองตัวได้บ่ปู่
แต่เก้ามันมาตัวเดียว
03 39นี่บนหรือล่างครับปู่
ล่าง
ล่างแล้วบนตัวไหนครับปู่ครับ
บนมันจะมี7887 7007แล้วก็7 78นั่นแหละ
78 70
มันมากคือ
03 39เนี่ยเนาะปู่เนาะ
คัน3มันขึ้นบนมันไปอยู่หลัก10
39เป็น 36เนาะปู่
บน เก้ากับหกมันก็ตัวเดียวกัน
จ้ะสามตัวเด้อปู่บัดนี้
3ตัวมันสิ2หลักร้อย
สองหลักร้อย
มี2กับ4หลักร้อยมี2ตัว มี0 กับ4
เอาเฮาสิ จับใส่ตัวใดปู่บัดนี้
ฮะ
จับใส่ตัวใดบัดนี้
2 7 2 8 7
27
287
287
2 8
ปู่คำนวณอยู่นะครับ
2 8 6
286
2 8 6
287 286คือสองมันสิมาหลักร้อย
4 8 6 ไป
บัดนี้กับตัวใดอีกตัวหนึ่งปู่
ก็4 8 6
4 486เอาสี่ใส่เป็น486
แต่นี้มันบนละ
จ้ะ
มันบ่หนี6อยู่หรอกคันมันมา68 68 6 4 6 4 6 8 6 8
ในล็อกมันมา68นะปู่เนาะ
คันบ่ซั่นก็7 8 7 8 7 0 7 0
อืมอยู่
เพราะมันตัวเดียว 7กับ9 มีเท่านั้น
มันมีอยู่ในล็อกหมดเลยนะปู่เนาะ ครับ
หกสิมาคือเก่า อยู่ในล็อกในสูตรของปู่แม่นบ่จ้ะ
นี่ล่ะ
โอ้ยงวดที่แล้วบ่ได้มาเอาโค้งสุดท้ายเนาะ
มันบ่หนีจากนี้
ไปบอกก็ถือเบิดบ้านบ่ปู่
มันบ่หนีจากนี้ล่ะ
เขาถูกหลายไหมครับปู่
บ่ได้ถามเขานี่แล้วก็แล้วไปโลดปู่
อ๋อ อืม บอกทีเดียวก็คือว่า แล้วแต่เลยใช่ไหมครับปู่
สุดแท้แต่วาสนาเขาไหวก็ไหวเขาบ่ไหวก็แล้วไปเท่านั้น
โอ้
อื
<laughs>
ม
ปู่บ่ได้นั่น
ครับวันนี้ปู่ต่องวดให้เลย ได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะปู่เนาะ โอ้เอา
โอ้ยเจ็ดมันมาบน
เป็นแนวทางนะครับ
มันมา
FC ครับ
7 6 7 8 นี่แล้วนี่
เลขล็อกนะครับ
เจ็ดมาบนบ่ปู่
7
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
เท่านั้น
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับ FC ครับต่องวดไว้เลยนะฮะต่องวดให้ก่อนเลยครับผม เป็นสูตรคำนวณนะครับผมเป็นสูตรคำนวณของปู่เนาะ กับ3ตัวก็มี287นะครับผม
เก้ามาล่างเก้า
487 นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผมก็เลยตัดให้นะครับตัด
ก็
เป็น2ตัวให้นะครับ ยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ยังไงคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ